น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ เนี่ยการันตีของจริง หนึ่งอย่ารุเลตอย่ารุเลตไปพี่เสือ
ไอ้เจี๊ย ไอ้
ฮึบ
NutjiNice。
สัก10ไหม สักสิบสักสิบ
สัก10เหรอ
เฮ้ย ใช่ออกง่ายอยู่นะเฮ้ย
ตีออกแบบ
เฮ้ย สองตัวเลยนะ
ไม่เอ้ย
ออกมาทีเดียวสองตัวเลยนะ
เปิดตามตีเลยเหรอ
เฮ้ย
เอาจริงดิ
อืม เฮ้ยมีกี่ใบต้องสามใบเลย
แม่งเอ้ย
ลองลองลอง
อ่ะ
ลองหกดาวสักแบบถุงหนึ่งแล้วค่อยเลิก
ไป 6 <laughs> ดาวถุงหนึ่งปัดมาตอนไหนวะ เชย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 
แล้วเปิดดิเออคิดว่าสีอะไร น้ำเงินทองเปลว
อุ้ย
หุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เปิดตามตีแล้วมันได้เหรอเฮ้ย
ลอง เปิดเปิด
ไป
เฮ้ย
โกโก้โก้โก้
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
โอ้มาแม็กซ์โอ้โห
โอ้ตัวสุดท้าย
โอ้โห
อ๋อเปิดตัวแรกมาไม่เหมือนกัน
หนึ่ง มา
มาตัวแรกไม่เหมือนกัน
ไอ้สัตว์ตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ยตื่นเต้น สองอุ้ยปินคอนตัวใหม่
อุ้ยตัวใหม่ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้วะ
โอ้โอ้โอ้ ตัวที่สาม
หายใจหายใจหายใจไม่ทั่วท้อง
กูใจจะวาย
ครับ
สปอต โอ้ยเย็ดเก้
จะปิดเว้น
สี่
จะปิดเว้นน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ไหมเรา
อุ้ยอิสติน่า
ตอนนี้ อันนี้รหัสรองผมได้แต่ผมไม่ได้เล่นแล้ว
มีนานแล้วใช่ไหมเอาวะ
อืม support ดีอยู่
ตัวที่อะไหรหรอวะหกไป
ไม่รู้ไม่ได้นับ
ไอ้เฮ้ย บ้าไปแล้วตีเพิ่งเปิดได้
ยังไม่บ้ายังไม่บ้า
แล้ว โอ้โห
โอ้โหสองตัว
พายคอน
ไอ้เหี้ย มาอย่างนี้ ทำไมพี่ชอบได้แบบตู้เดียวไม่ทั้งตัวใหม่อะไรมาเยอะหมดเลยวะ
นั่นนี่จะเป็นตัวที่
น่าจะตัวสุดท้ายหรือเปล่า
9 หรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วปะ อีกตัวหนึ่ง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  ไป
ไปโอ้ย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 
ไอ้เหี้ย ดาวมันหยุดไว้ดาวมันหยุดไว้ดาวมันหยุดไว้ ลองลองอีกอีก
วันเดือนปี
จึกหนึ่งจึกหนึ่ง จึก
โอ้โห
ตัวที่เท่าไหร่วะ
เย้เย้
น่าจะอีกตัวเนี้ยน่าจะอีกตัวเนี้ยน่าจะตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่ เนี่ยการันตีของจริง หนึ่งอย่ารุเลตอย่ารุเลตไปพี่เสือ
ไอ้เจี๊ย ไอ้
ฮึบ
นี่ไงพี่ไม่เล่น
ไอ้เหี้ยหลุด
พี่ไม่เล่นพี่ไม่เล่นเว้นน้องแก่ไอ้ผ่านอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยหลุดเลท อะ โอ้โหแม่งเอ้ย
ครับ พี่ไปดูแอดกล้องมาแน่เลยแอดกล้องดูดดวงมาเนี่ย
หก ขอต้องแบ่งดวงให้พี่บ้างแหละ
อืม แสงตามออกปะ
ไม่มา
ลองดูดิ
ไม่มีเลยครับ
โอ้ นั่นไงเมกาโลดอน
<laughs> เมกาโลดัล
ถามว่ามันก็ใช้ดีนะมันเอ้ยเมกาโลดอนมันใช้อยู่ศัตรูได้นะพี่นั้นเคยเห็นพวก challenge ไหม
มันดีอยู่
ที่มันหยุด ที่มันหยุดศัตรูเป็นกองกองเลยอะ อ๋อหมดแล้วเหรอไอ้การ์ด10 ครั้งอะ
เกลี้ยงแล้วนะ ควรไปต่อไหม
เก็บไว้เหรอ พี่จะเก็บไว้เหรอพี่จะเก็บไว้300 โลเหรอ
ไปดิ 42,000 เหลือ 42,000 แล้ว
โอ้รอบก่อนผมปิดเยอะกว่าพี่อีก
โอ้โหแต่เสือมันไอ้นี่ไง
พี่
limited อีก
ไม่แน่ใจว่ารีเปล่าแต่คือมันดีไง
แม่เจ้า
โอ้ เชียร์พี่นะเลยพอก่อนไหม
โอ้โห
มันพอไหม โอ้นี่ไง
ควรพอไหมล่ะ ควรพอไหมล่ะ
เออคนพอไหม
มาขนาดนี้ละตี
เอาไป
ไป
ไป
40
เก็บได้ไหมเก็บไหมได้
40ของเรานะครับแม่งมันมือกูแล้วว่ะ
เออเนี่ยมันมือมากเลยต่อเปิดกาชาเอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้โห
แม่งออกมาบ่อยจัดออกมาบ่อยจัดเดี๋ยวนะ
เยอะจัดเลย มันเหมือนมันอยากให้พี่ใช้อะดูดิ
ต้องแลกตั๋วแล้วว่ะ
เออ200 ใบ
ขอมาแลกตัวหน่อยนะครับ <laughs> ขอมาแลกตัวหน่อยนะครับ
เออผมจะได้ดูด้วยว่าใช้เท่าไหร่239ใช่ไหม
10 1อันนี้ 18
นี่พี่จะเปิดทีละใบก่อนไหม
น่าจะเปิดทีละใบก่อนละมั้ง
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ239ใช่ไหม
70นี่ไงมา1โอ้ยอันนี้ได้อีก 2
120 เฮ้ยไอเชี่ย
โอ้โห ขาด20ว่ะ
20ใบ
งั้นก็ต้องรีบแลกได้อยู่แล้วแหละ
เออใช่
ถ้ามันเกลือได้อยู่แล้วแหละ นะ
ไป
เฮ้ยขาวนี่
รัวๆเลยรัวๆเลยรัวๆเลย
โอเคไปรัวๆ
เฮียคลอส ใช่ป่ะ มันนับหรือว่ามันนับแค่ตู้ limited ป่ะ อู้ อู้อู้หลุด rate จัดอู้อู้อู้
โอ้โห หลุดเหล็กกระจายหลุดเหล็กกันกระจาย
อู้เลย
หลุดกระจาย
นี่ไง ซิลเวอร์เอสไม่ได้โหดๆไงพี่จะได้
โอ้โห
M3 skill ด้วย
โอ้โหโคตรบ้าบอหลุดกระจาย โอ้โห
อู้อู้
เหมือนเทกระจาดอะเททั้งกระจาดเลยอะตัวดีๆมันก็ใช่แต่ไม่อยากได้
มาขนาดนี้ อืมพี่จะเป็นคนแรกบอกว่าที่โปร5 6 ดาวเต็มก่อนผมเนี่ย
No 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 แม่งจริงๆไม่ตั้งใจจะมาเปิดมหากาพย์ขนาดนี้ดีกว่าอะไรวะ ไปไปมามาแม่ง
เออ
ไปไปไปมามาเอาแล้วเอากูแล้ว
มันมือ
มาโอ้โหโอ้โหเยอะจัด
นะ เฮ้ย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 
เยอะจัด
กี่โลกี่สิบแล้ววะ
ตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว50ป่ะ
ห้าเออ50แล้ว
50ใช่ป่ะอันนี้น่าจะเป็น 60
เออ ไงดูพี่เสือโยกก็ดิ เอ้ยเอ้ยเราต้องการเพชรคุณเยอะเย่เย่เย่
มาเลย ไป เอาเพชรกูพี่เสือกูจะช่วยมึงเอง
พี่เสือติดคุกด้วยนะ
โอ้โห มา
อุ้ย
เฮ้ย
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 นั่นไงบอกแล้วมันมีแสงทองมันมีโอกาสแท็กดำ
จริงเอาว่า
บอกแล้ว
ได้ตัวใหม่มาเฉย
อย่ารีบ นั่นไง
นี่ไงนี่ไงโรซ่า เชด
เอ้ยตัวที่พี่บอกว่าอยากได้อยู่นี่
60ผ่านไปครับ
สายซัมมอนมันเล่นยากเลยเกมเนี้ย มันต้องวางแบบวางแผนเลย
มาดีเตอร์มาดีเตอร์
บอกแล้วอย่ากดค่าเออแต่ผมก็กดค่าเหมือนกันเลยตอนทองพี่อะ โอ้โหเจ็บหนักแล้วเนี่ย
หนักจริง
หนักกว่าผมอีกแล้วเนี่ย
ไม่หนักเริ่มมาหนักแล้วอะ
ผมเท่าไหร่วะ ผมเท่าไหร่วะ
ไม่เงย ไป
รู้สึกว่าพี่จะเหมือนเริ่มเหมือนของมัดล็อกกับรอสแมนติกผมเลยนะ มาแบบเนี้ย
โอ้โหเกินมาก
ไอ้เชี่ยเหมือนผมเลยนะเหมือนผมเลยนะพอไหม
ไม่เอาให้หมดเลย
โอเค
เท่าไหร่แล้ววะ
เอ้ยเท่าไหร่แล้ววะ
โอ้โหไม่เยอะว่ะ
ตอนแรก 50
50 60 70อันนี้ 80
หก หกสิบ เออนี่80
ไป
rate up คำว่า rate up มีอยู่จริงไหม Mountain
จะคอยดู
เปิดไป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 
ไม่ลุงว่ะ
ไม่
แท็กไม่ดำว่ะ
ไม่ดำ โอ
เช้ ดเดอร์
โอ้ยร้อยไหมเนี่ย
90
ไอ้เหี้ยจากเพชรที่แบบ <laughs> นำผมไปสูงเลย
เกือบจะครึ่งแสน ไม่โอ้โห
อันต่อไปน่าจะการันตี6ดาวปะ100 โล
อ่ะ
ใช่ปะ ใช่ปะ เออใช่จริงด้วย100 โล
มาแสงโอ้โหได้ยินเสียงแบบ ตัวที่8
อืมแปดหนึ่ง มาแนวนี้ เหมือนตัวแรกของผมเลย ตัวที่สอง
2
ห้าดาว
รีบมาเถอะมันจะได้จบไม่ต้องเจ็บอะไรมากมาย
สคริปต์เลยไหมล่ะ
<laughs> 3
ไม่ได้นอนไม่หลับแน่เลย
ใช่ไม่ได้นอนไม่หลับแน่เลยพี่
ดูทรง มีแววเพชรเหลืองพี่มาตอนเช้าจะเหลือแค่หนึ่ง
4 <laughs>
เป็นค่ำคืนที่ยาวนาน
5
บีฮันเตอร์ ไม่ค่อยมีคนปั้น
6ไม่แทบไม่เห็นนะ
เจสสิก้านี่สกินสวยอยู่
ยังพอมีให้เห็นอยู่
เออ
ใช่ เอาละ
ตัวต่อไปใช่ไหม
อย่าให้มันหลุดเลทมากกว่านี้เลยนะหลังจาก3ตัวที่ผ่านมานะครับไป พี่เสือ Mountain
เออ
จบ <laughs> จบไอเชี่ยเปิดไปโอ้โหเป็น100กว่าโลอ่ะ
ร้อย
โอเค ผม เหลือเท่าไหร่วะ
จากครึ่งแสน
28,000แม่งหายไป20,000กับโอ้ยแล้วเราแลกตั๋วแม่งคือเสียดายนะตั๋วไปเยอะขนาดนั้นนะที่พี่เก็บเอาไว้อ่ะ แม่ง
โอ้ยผมก็แลกไปแล้วตอนลอสเมนตี้ผมไม่เสียดายกว่าพี่เหรอ
โอ้โห
ผมเสียเยอะกว่าพี่อีกนะ
โอ้โหกู40กว่าตั๋วเปะวะ
ผมก็100 โลเหมือนกันเลยลอสเมนติกอะ
โอ้โหจบสักที ได้ตัวใหม่มาตัวนึงก็ไม่ได้แย่
อืม เออ มหากาพย์
มหากาพย์จริงๆเล่นตัว
แต่ผมได้มาสองตัว
<laughs>